ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ ห้า อันดับพระรูปหล่อยอดนิยมของภาคอีสาน ที่มีราคาเช่าหาและเปลี่ยนมือค่อนข้างสูง และเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่องสายภาคอีสาน ซึ่งส่วนมากจะเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน และด้วยบารมีของหลวงพ่อหลวงปู่และความศักดิ์สิทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ประสบการณ์ที่ผู้บูชาต่างก็เห็นและสัมผัสได้ และด้วยจำนวนการสร้างที่มีน้อยและหายาก จึงทำให้รูปหล่อรุ่นนิยมดังกล่าวมีราคาเช่าหาที่แพงขึ้นเรื่อยๆ และนี่ก็คือ ห้า อันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนยอดนิยมของภาคอีสาน ชุดที่หนึ่ง อันดับที่ห้า รูปหล่อปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา รุ่นเทพประธานพร รูปหล่อปั๊มรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัตถุมงคลรุ่น พระเทพประธานพร ซึ่งจัดสร้างโดยมูลนิธิปริสุทธญาณ โดยการจัดตั้งของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และได้ออกใบอนุญาตพิเศษให้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นคุณพระเทพพิทักษ์และ รุ่นคุณพระเทพประธานพร เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อจัดหารายได้เข้าสมทบก่อตั้งเป็นกองทุน มูลนิธิปริสุทธญาณขึ้นเพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในโรงเรียนปริยัติธรรมและทำนุบำรุงศาสนาสืบไป วัตถุมงคลรุ่นคุณพระเทพประธานพรนี้หลวงพ่อคูณท่านเมตตานั่งสมาธิเป็นแบบให้เป็นครั้งแรก โดยทุกพิมพ์ที่จัดสร้างเป็นพิมพ์สมาธิจากแบบจริงทั้งสิ้น ด้วยความปราณีตงดงามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อันจะเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งของหลวงพ่อสืบไป วัตถุมงคลรุ่นนี้จึงควรค่าอย่างยิ่งต่อการมีไว้สักการะบูชา อีกทั้งยังได้ถือว่ามีส่วนร่วมในการสมทบทุนเข้ากองทุนมูลนิธินี้อีกด้วย ส่วนจำนวนการจัดสร้างรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อคูณ รุ่นรอยองค์รุ่นแรกนี้ก็มี ชุดห้าองค์มีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองแดง จัดสร้างจำนวนหนึ่งร้อยชุด เนื้อเงินจำนวนการจัดสร้าง สามพัน องค์ เนื้อนวโลหะจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์ เนื้อทองฝาบาท จำนวนการจัดสร้างที่ตั้งใจไว้ สองหมื่น องค์ แต่ปั๊มจริงๆได้แค่ สามพัน องค์เท่านั้น เพราะว่าแม่พิมพ์ชำรุดเสียก่อน และเนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้าง สองหมื่น องค์ ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไปในเนื้อทองแดง ส่วนเนื้ออื่นราคาเช่าหาก็ขึ้นอยู่ที่เนื้อขององค์พระที่นำมาจัดสร้างก็มีราคาแพงขึ้นไป ตามสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ รูปเหมือนปั๊มรุ่นร้อยปีพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต รูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่วัดสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร สร้างในงานเนื่องจากหลวงปู่มั่นอายุครบร้อยปีชาตกาลนับตั้งแต่ท่านเกิดจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ งานนี้ถือว่าเป็นมหาพิธีใหญ่ที่ศิษย์สายหลวงปู่มั่นพระสายกรรมฐานพระป่า ที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่าน ที่เป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงที่ เป็นที่เคารพของผู้คนทั่วประเทศ ต่างมาในงานนี้เกือบแทบทุกองค์ เช่น พระอาจารย์ฝั้น พระอาจารย์ตื้อ พระอาจารย์วัน พระอาจารย์จวน หลวงพ่อพุธ หลวงปู่ขาว หลวงปู่ชอบ หลวงปู่หลุย หลวงปู่แหวน หลวงปู่เทศ หลวงปู่สิม เป็นต้น และก็มีอีกหลายคณาจารย์ที่ไม่ได้เอ่ยนามก็มาร่วมในงานนี้ จัดสร้างโดยคณะศิษย์ทหารอากาศ ซึ่งนำโดยนาวาอากาศเอกเกษมงามเอก จัดสร้างถวายแจกในงานครบรอบร้อยปีนี้ โดยแจกที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร ซึ่งก็มีวัตถุมงคลหลายแบบที่จัดสร้างในครั้งนี้ เช่น พระบูชา เหรียญ วัดป่าสุทธาวาส ก็เป็นวัดที่ท่านพระอาจารย์มั่นได้มรณภาพและชาปนกิจที่นี่ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ส่วนจำนวนการสร้างของ รูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้ที่พบเจอก็มีเนื้ออาบาก้า เนื้อทองเหลือง เนื้อทองแดง ส่วนจำนวนการสร้างแต่ละเนื้อก็อยู่ที่หลักร้อย ถือว่าน้อยมาก ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไปในเนื้อทองแดง ก็แล้วแต่สภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่สาม รูปหล่อรุ่นดงเค็งของ หลวงพ่อผางจิตตคุตโต รูปหล่อรุ่นนี้ออกที่วัดดงเค็งอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รูปหล่อโบราณยอดนิยมนี้จัดสร้างเป็นรุ่นแรกออกที่วัดดงเค็งของหลวงพ่อผาง แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น จัดสร้างเพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างเสนาศาสนาต่างๆภายในวัดดงเค็ง และจำนวนการสร้างน้อยมากไม่ถึงห้าร้อยองค์ เป็นเนื้อผสมแก่สำริดออกแดงเหมือนนวโลหะก้นคก เพราะสมัยก่อนตอนเทรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนี้ชาวบ้านที่มีความศรัทธาได้เอาเหรียญสตางค์เก่าๆกำไร ต่างหู และของมีค่าอื่นๆมารวมกันแล้วเทผสม กับรูปหล่อรุ่นนี้ เทเสร็จได้นำไปผ่านการจุ่มรัก น้ำยาดำซึ่งเป็นรักเก่า จึงออกมาดำบ้างแดงบ้าง ไม่ได้จุ่มรักก็มี ส่วน ก้นด้านล่างจะตอกดอเด็ก แทนคำย่อของวัดดงเค็งถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคล ของหลวงพ่อผาง ที่ลูกศิษย์ต่างก็แสวงหาอยากมีไว้ครอบครองและกราบไหว้บูชา สุดยอดประสบการณ์ที่สุดของ หลวงพ่อผางที่เหนือคำจะบรรยาย และรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์มากมายทั้งแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยม ครอบจักรวาลเลยทีเดียวก็ว่าได้ จึงเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งในบรรดารูปหล่อโบราณ จนได้รับฉายาว่าเบตงแห่งอีสาน ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่สองพระรูปหล่อพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรรุ่นสามงามเอกหรือรุ่นหัวหริม จัดสร้างโดยนาวาอากาศเกษมงามเอกและคณะ จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวนการสร้างมีเนื้อนวโลหะก้นเงินสร้าง สิบเก้า องค์ เนื้อนวโลหะก้นทองแดงสร้าง ห้าร้อย องค์ ตอกหมายเลขประจำองค์พระทุกองค์ใต้ฐานบรรจุเกศาเป็นรูปหล่อที่นิยมสุดและมีราคาสูงสุดของหลวงปู่ฝั้น จำนวนการสร้างแน่นอนชัดเจนเป็นรูปหล่อยอดนิยมรุ่นโด่งดังและถูกถามหามากที่สุดของพระอาจารย์ฝั้น ยิ่งในสภาพสวยเฉียบน้ำทองกระจายประกอบกับ เลขที่ตอกกำกับข้างใต้ฐานที่เป็นมงคลด้วยราคาก็สูงมาก เหตุผลเพราะเป็นรูปหล่อที่มีประสบการณ์เปรียบเทียบกับจำนวนผู้ศรัทธาที่มีมหาศาลแล้ว จัดว่าไม่สมดุลกันเลย จึงไม่เคยหลงเหลือหรือหลุดรอดเข้ามาในวงการสักเท่าไหร่นัก นับว่าหายากมากๆแล้วในปัจจุบัน อีกทั้งเครดิตความตั้งใจของผู้สร้างก็คือ นาวาอากาศเอกเกษมงามเอกและคณะศิษย์ทอ ประกอบกับฝีมืออาจารย์ชิดเหรียญประชาศิลปินแห่งชาติในขณะนั้น จึงได้มาซึ่งผลงานรูปหล่อที่สอดประสานระหว่างงานศิลปะกับความเข้มขลังดูมีพลังอย่างลงตัว แม้รูปทรงองค์พระจะอวบใหญ่และมีศีรษะที่เล็กเรียว แต่กลับกลายเป็นรูปลักษณ์ที่สง่างามผึ่งผาย จนเป็นที่มาของชื่อรุ่นที่เรียกกันติดปากว่าหัวหริม ข้างใต้ฐานมีฝาอุดก้นปั๊มพระคาถาหัวใจยุงทอง อันเป็นคาถาที่ใช้ประจำของหลวงปู่ล้อมรอบคำว่าอาจาโร อีกที่ตอกหมายเลขกำกับทุกองค์ ส่วนประสบการณ์มากมาย ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ก็แล้วแต่สภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่หนึ่ง พระรูปหล่อโบราณรุ่นแรกออกวัดหนองติมของ หลวงปู่สุขธรรมโชโต จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในดินแดนอีสานใต้มีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมขลังอย่างรู้ฟ้าดิน ชาวบ้านกล่าวขานว่าท่านสำเร็จถึงวิชาขั้นอภิญญา มีผู้นำไปอาราธนาบูชา ต่างได้รับประสบการณ์มากมาย จนกระทั่งได้มาเล่าสู่กันฟัง ทั้งทางด้านคงกระพันแคล้วคลาด โชคลาภเมตตามหานิยม ครบเครื่องเลยทีเดียว เหนือจะบรรยาย ถ้าไม่แน่จริงอย่างที่พูด พระรูปหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกของท่าน คนในพื้นที่คงไม่สู้ราคากันถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียว สุขยอดเยี่ยมแกเป็นชื่อและนามสกุลเดิมของ พระครูภาวนาพิมลหรือ หลวงปู่สุขธรรมโชโตแห่งวัดโพทรายทอง ตำบลระหารทราย อำเภอระหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงปู่สุขท่านออกเดินธุดงค์ไปหลายแห่งทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้เรียนกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ส่วนในด้านพระเวทวิทยาคมต่างๆ ท่านได้ศึกษากับพระอาจารย์อิน ภิกษุชาวเขมร ที่ธุดงค์มาจากเมืองศรีโสพล และมาสร้างวัดหนองติมอยู่ในเขต อำเภอตาพระยา ซึ่งเดิมขึ้นอยู่กับจังหวัดปราจีนบุรี หลวงปู่สุขท่านเจริญวิปัสสนากรรมฐานและสมถภาวนาอยู่เป็นประจำ ปฏิบัติธรรมด้วยความเคร่งครัดจนชาวบ้านกล่าวขานกันว่าท่านสำเร็จถึงขั้นอภิญญา ด้วยวัดปฏิบัติที่ดีงามความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้ ทำให้ชาวบ้านเล่ากันปากต่อปากถึงกับมีผู้เลื่อมใสหลวงปู่ในหลายๆจังหวัดเดินทางมากราบนมัสการท่าน ให้ท่านเป่ากระหม่อมบ้างรดน้ำมนต์บ้าง เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต รูปหล่อโบราณรุ่นแรกของหลวงปู่สุขธรรมโชโตจัดสร้างมีเนื้อสำริดเพียงเนื้อเดียว หลวงปู่สุขสร้างแจกตชดหรือตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในยุคสมัยสงครามอินโดจีน ผู้ที่ได้รับรูปหล่อรุ่นแรกส่วนมากจะเป็นผู้ที่ได้รับใช้ชาติ และแจกที่วัดหนองติมตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ส่วนราคาเช่าหาของรุ่นนี้ก็อยู่ที่หลักแสนจนถึงหลักล้าน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือห้าอันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนยอดนิยมของภาคอีสาน ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูงซึ่งก็มีรูปหล่ออีกหลายคณาจารย์ที่ไม่ได้นำมากล่าวในวันนี้ แต่ละอาจารย์ก็มีราคาเช่าหาที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ความนิยมของแต่ละพื้นที่ ถ้ามีโอกาสจะรวบรวมมาเพิ่มเติมให้ชมกันอีกในครั้งต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ